เล่นแน่นขนาดนี้น่าจะให้นางสัก3เพลงนะ
เสียงเบสแบบว่าบุกบุก
เฮ้ยมันมากเลยอ่ะ
พี่นี่แบบโอ้โห
ไม่เดี๋ยว คือไอ้ท่านั้นคงไม่ใช่ซาวเพลงแบบนี้ เดี๋ยว
ค่ะมันจะมีท่าประจำอยู่เขาไม่คิดอะไร
ไหน
เดี๋ยวพี่ปั๊มเอวไม่ใช่เอวไม่ใช่
อย่างนี้
ไม่ใช่เหรอฮะ
เอวไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไหนไหนพี่ไปทำดิพี่เชื่อว่าพี่เจริญทำได้ดีกว่าพี่ไหนลองดิ ฉันไม่คิดโอ้โหไม่ยอมอ่ะ CoconutSunday นะครับสุดยอดมาก
CoconutSunday เดี๋ยวเชิญสมาชิกด้านหน้าหน่อยหนึ่งได้ไหม
ไหนเชิญหน่อยครับ
มาคุยกันหน่อย
แล้วทำไมเอาเครื่องกรองน้ำมาเล่น
ไม่จะบ้านะ น้องเขาแค่คีย์บอร์ดมาแบกเฉย
มันน่าเป็นสีขาวมุกสวยงาม
ใช่จริงๆแล้วน้อยน้อยคนนะน้อยวงด้วยที่จะเห็นผู้หญิงมาแบกอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นนักร้องนำต้องบอกว่าทำไมเราถึงคิดว่า
ครับ ใช่
มันคือของของเราแล้วเราเหมาะกับมันขนาดนี้
ไม่รู้ดิชอบอะค่ะมัน
อืม
ไม่
สวยดีด้วย
อ๋อ
ว่ามันสวยดีแล้วก็ชอบ
มันสวยดีแล้วชอบ
อ๋อ
ก็เล่นได้บ้าง
อืม
เล่นได้บ้างก็ไม่เก่งอะแต่ว่าเป็นคนที่เท่
ไม่จริงๆแล้วเป็น prop
แค่นั้น
เฮ้ยพี่ชอบว่ะแนะนำตัวกันหน่อยครับชื่ออะไรบ้าง
มีใครชื่ออะไรบ้าง
ผมกันกีตาร์ครับ
กันนะครับ
ครับน้องกันครับ
ผมตองตีกลองครับผม
ครับน้องตองครับ
ตอง
ผมมะเล่นเบสครับ
ครับ
น้องมะ
ค่ะมะ
น้องมะนะครับ4คนเอาอย่างนี้สั้นๆในนามของโคโคนัท
เอ้า ยังไม่ได้แนะนำเลย
ฉันคิด
ทำไมเธอเป็นแบบนี้อ่ะ
ว่า ถามเรื่องคีย์บอร์ดแล้วฉันก็รู้จักน้องแล้ว
ชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อ
ชื่อไข่ย่าง
ไข่ย่าง
อ่ะฮะ
ไข่หวานย่างญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
เป็นชื่อเป็นฉายาที่เอามาใช้ในวงการไม่ใช่ในวงการ
โอ้โ
อ๋อชื่อใน
อ่า
ห
วงการ
ฮะ
คนเขาชื่อแคที่
ไม่เราจะชื่อไข่ย่างเป็นชื่อที่แม่ตั้งให้ตอนเด็กค่ะ
แคท ที่ อ๋อเหรอทำไมอ่ะเป็นเพราะว่า
โอ้โห
เพราะสีผิวมันขาวมากเหมือนไข่ที่ถูกปิ้งย่าง
โอ้โห
ก็เลยชื่อไข่ย่างเลยก็ตั้งแต่เด็กแม่เรียกงั้น
พี่รักน้องไข่ย่างมากครับ
เป็นคนที
สุดยอดมาก
่เอาปมด้อยเป็นจุดเด่นของตัวเอง
ไม่เหมือนเรา
ไม่เหมือนเราพยายามกลบปมด้อยสุดแรง
กลบปมด้อย
เอาอย่างนี้น้องไข่ย่างครับในนามของ CoconutSunday อยู่ในสังกัดของใครใครดูแลหนูอยู่ตอนนี้
ก็ตอนนี้นะคะอยู่กับ Music Farm ค่ะ
Music Farm
อ๋อมิวสิกฟาร์ม
เพลงของน้องตอนนี้พี่ปาล์มได้เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วที่ Fat Radio นะฮะ
โอ้ยแรงจังเลยอ่ะ
แต่ขึ้นอื่นก็เปิดเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ชื่อเพลงว่า
ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียว
ภวังค์ค่ะ
พวัง
ชื่อเพลงว่าภวังค์จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็น CoconutSunday ตอนนี้ทุกคนรู้จักในนามของเราเนี่ยมีกี่เพลงแล้วที่ปล่อยออกมาให้ได้ฟัง
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นซิงเกิลที่เป็นทางการซิงเกิลแรกเลยค่ะ
อ๋อภวังค์เลยเพลงแรก
ใช่ค่ะเป็นเพลงแรก
แล้วเวลาเราไปโชว์ไป อะไรตามงานนี้เราก็ร้องเพลง cover เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นภวังค์แล้วก็บางงานก็จะติดซิงเกิลที่วางแผนว่าจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งไป
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็จะมี cover ติดสำหรับแบบบางเพลงที่มันเข้ากับแนววง
งั้นแสดงว่าแนวของหนูคือแนว
Disco Rock
ดิสโก้ร็อก
ตึ้งดึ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 ง
มันอะไรอย่างเงี้ย
มัน
อย่างนี้
ตึ๊ด นักร้อง
เออ
ขอท่าสิดึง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  <laughs> ไอ้นี่งานวัดเราขออภัยจริงๆครับ
เนี่ยดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ที่ music.truelife.com/mp3 นะครับ
ใช่อ่ะสุดท้ายวันนี้เวลาอาจจะน้อยอยากให้ฝากหน่อยตอนนี้น้องๆดูอยู่ทั่วประเทศเลยในส่วนของCoconutSunday
นะ
Music Farm อยากฝากอะไรบ้าง
มี
ก็พวกเรานะคะ CoconutSunday ยังไงก็ขอฝากเพลงภวังค์นะคะซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะกับค่าย Music Farm เอาไว้แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามนะคะก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่
Facebook yeah
facebook.com/coconutsundaypage ค่ะ Coconut Sunday ใช่แล้วก็
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลย
PAGE ต่อเลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณ CoconutSunday นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะ
ครับผม
อยากจะฟังน้องเขาอีกสักสองเพลง
เราถ้าเราเพิ่มเวลาเองได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้นี่เป็นรายการสดนะ
รายการต่อไปรายการอะไรอ่ะ เบียดเลยได้ไหมฮะอ่ะตอนนี้เรา
เอ้าเราไปไหนกันก่อน
มีคลิป
มีคลิป
อ๋อเดี๋ยววันเสาร์หน้าจะมี Yellow Submarine ก็เป็นวงใหม่อีกวงหนึ่งนะครับมาโชว์นะครับแต่ว่าตอนนี้ไปดูคลิป
เย่เย่เย่
cover เพลงอ๋อไม่มีอ๋อเป็น
ไป
MV เป็น MV
25 hour ก่อน
อ๋อเป็น 25 hours
ใช่กับโลกใบใหม่
ผิด ซึ่งเป็นศิลปินที่แบบว่าเขาเรียกเป็นศิลปินประจำเดือนของเรานะฮะ
เป็น Ultimate Artist ของเรานะฮะไปฟังเพลงนี้ครับโลกใบใหม่สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันครับที่
ถูกต้องครับ
music.truelife.com/mp3 ไปฟังเพลงนี้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีคลิปสักครู่เดียวครับ
ตึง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 
ตู้